สบายดีพ่อแม่พี่น้องหมดสุผู้สุคน สุบ่องสุบ่อนพี่น้องเอ้ย บ่ว่าจะอยู่ทางใกล้ บ่ว่าจะอยู่ทางไกลพี่น้อง อยู่ใต้อยู่เหนืออยู่ไสก็แล้วแต่ มาพบมาพ้อกับช่องสีนนท์บ้านนาคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้อยู่ตอนบรรยากาศแบบยังมืดพี่น้อง ยังมืด กำลังสิแจ้งพี่น้อง ยังบ่เห็นตะเว็นดอกพี่น้อง มืดๆ แจ้งๆ กับบรรยากาศบ้านหนองแต้คือเก่าพี่น้องเอ้ย ท่งไฮ่ท่งนาเขียวพี่น้องเอ้ย อากาศสิบ่งามพี่น้อง มันยังมืดพี่น้องเอ้ย ยังมืด กล้องสิลายๆ ลุบๆ พี่น้อง เพราะว่าเฮาถ่ายแต่เช้า เฮาสิพาเอื้อยไปหาหมอมื้อนี้พี่น้อง ไปผ่าพี่น้องเอ้ย เพิ่นสิไปผ่าอิหยังแบบ ขออนุญาตนำพี่น้อง แถวนมเพิ่นนั่นแหละพี่น้องเอ้ย พาหาหมออยู่แก่งกอกพี่น้อง ไปแบบเจ็บๆ ปวดๆ พี่น้องมื้อนี้ ทรมานแหน่จักหน่อยพี่น้องเอ้ย เศร้าโศกเป็นโรคเป็นภัยพี่น้อง มาฮอดเฮือนหมอบ้านนอกแล้วเด้พี่น้องเอ้ย บรรยากาศตอนเช้าๆ 5 โมงพี่น้อง 5 โมงกว่าๆ นั่งถ่าเพิ่นพี่น้อง เพิ่นอาบน้ำอาบใน แม่น เบิ่งงัวกินหญ้าตอนเช้าๆ พี่น้อง บรรยากาศเช้าๆ เฮือนเพิ่นก็อยู่แคมท่งนาพี่น้อง แคมท่งไฮ่ท่งนา อากาศเช้าๆ ยังมืดพี่น้อง ยังอาบน้ำพี่น้องเอ้ย ยังบ่แล้ว สองโตแล้วนะ นี่เอื้อยพี่น้อง สบายดีเด้ สบายดีเด้ เอื้อยพี่น้อง เอื้อยสองเอื้อย พาเอื้อย เอื้อยดาพี่น้อง เอื้อยดากับเอื้อยขวัญ ไปผ่าตัดพี่น้องเอ้ย <coughs> เจ็บๆ ปวดๆ แล้วเฮ็ดจั่งใดพี่น้อง ได้เจ็บได้ปวดแล้วมันเลือกบ่ได้ ไปโฮงหมอแก่งกอกพุ้นละมื้อนี้พี่น้อง ตอนเช้าๆ พี่น้องเอ้ย มื้อนี้พ้อกันแต่เช้าๆ พ้อกันอยู่พุ้นแล้วพี่น้อง <coughs> โฮงหมอพุ้นแล้วพี่น้องเอ้ย เฮากำลังสิไป กำลังถ่ากัน มาถ่าหมอบ้านนอกเพิ่นอาบน้ำ เบิ่งท่งนาพี่น้อง เฮือนเพิ่นนี่แหละ เฮือนเพิ่นน่ะมันอยู่แคมท่งนา แคมท่งนานะเฮือนเพิ่นนะ แคมท่งนาสิเป็นน้ำหมอกแหน่จักหน่อย น้ำหมอก น้ำหมอกก็ตกหลายเติบเลยเนาะ เปียกอากลากเอกเลก อากาศแคมท่งนาพี่น้อง ແຄມທົ່ງນາພີ່ນ້ອງ ຕາເວັນກຳລັງພູໆ ຕາເວັນກຳລັງຊິຂຶ້ນ. ໄປພໍ້ກັນຢູ່ແກ້ງກອກພຸ້ນລະພີ່ນ້ອງ.
ຕິດຕາມເອົາມາໃຫ້ທຸກຄົນ.
ມາຮອດແລ້ວພີ່ນ້ອງ ຮອດໂຮງໝໍແລ້ວພີ່ນ້ອງ ຮອດໂຮງໝໍແກ້ງກອກແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນີ້ເພິ່ນໄປຮອດພຸ້ນແຫຼະ ເຈົ້າຂອງເພິ່ນຜ່າສາມເທື່ອສີ່ເທື່ອແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເຮັດແນວໃດ ເທື່ອສີ່ເທື່ອພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນປາດນົມເພິ່ນ ປາດນົມພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຄວາມເຈັບຄວາມປວດພີ່ນ້ອງ ເທື່ອສີ່ເທື່ອ. ໂອ້ ທາງໂຮງໝໍພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນທາງນອກເປັນນ້ຳບໍ່ນະພີ່ນ້ອງເອີຍ ບໍ່ເຫັນຈັກເທື່ອນະ.
ຂ້ອຍໃຈຮ້ອນ ຂ້ອຍ
60 ຄືອັນນັ້ນນະ ກຳລັງຕິດນ້ຳໜັກ 12.
62.
62.
62 ກິໂລ.
ກຳລັງຊັ່ງນ້ຳໜັກພີ່ນ້ອງ.
ດຶງໄປດຶງມາ
ໄດ້ນັ້ນໄດ້ໄໝ?
ຖ້າເພິ່ນນະ ຖ້າໝໍໝາ
ຖ້າໝໍໝາຜູ້ບໍ່ບັດນີ້ນະ.
ຖ້າເພິ່ນຫ້ອງ.
ສາມເທື່ອສີ່ເທື່ອແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ໄປຜ່ານົມພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຈັບປວດລວດຮ້າວ.
ໜ່ວຍກໍຮ້ອຍເຮົາເນາະ
ໃນສຳມະໂນຄົວເຈົ້າ.
ຮະ?
ໜ່ວຍ 8.
ແມ່ນໜ່ວຍ 2 ນະ ມີຈັກນຳໄດ໋. ເອົາຖາມເບິ່ງດູ ມີຈື່ໜ່ວຍແລ້ວບາດນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໜ່ວຍເຫີນ ໜ່ວຍໝູ່ບ້ານ ໜ່ວຍເຫຼືອມີຈື່ຊ້ຳ. ເນາະພີ່ນ້ອງ ຫຼັງຈາກເພິ່ນກວດໃນຫັ້ນເຮັດກ່ຽວກັບປະຫວັດການຜ່າຕັດນະພີ່ນ້ອງ ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ ເຮົາກໍຊິມາໃຫ້ໝໍບ້ານນອກເພິ່ນ ແລະ ພະຍາກອນພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນຊິໄປຈອງອັນ
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ.
ສະບາຍດີ ຫາອັນ
ມາຫາຫ້ອງພິເສດ
ຫາຫ້ອງພິເສດພີ່ນ້ອງ.
ຫາຈອງຫ້ອງພິເສດ
ຫາຈອງຫ້ອງພິເສດໃຫ້ເອື້ອຍຫັ້ນລະພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນຊິຜ່າຕັດຫັ້ນລະ. ຫາຕິດຕໍ່ຫ້ອງພິເສດບໍ່ເຫັນພີ່ນ້ອງ.
ຜ່າຕັດເລີຍ ມີຫ້ອງພິເສດ.
ເຫັນພະນັກງານເພິ່ນ <coughs> ກຳລັງໂທຫາໝູ່ເພິ່ນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຖ້າເພິ່ນຄຸຍໂທລະສັບພີ່ນ້ອງ ໂທຫາໝູ່ຫາເພື່ອນເພິ່ນ.
โควิด เอาแหละ
โอ้ เป็นตาย้านแท้บาดนี้
คือมาอยู่ใกล้กันแท้
โควิด <coughs> โควิด โควัด เป็นตาย้านแท้บาดนี้
เออ ผู้สงสัยหั้นนะ ก็เป็นตาย้านแท้เนาะ
เพิ่นว่าผู้สงสัยโควิด
มีห้องว่าง
เป็นตาย้านแล้วขนาดนี้นะ โอ้ย
ลองโทรถามให้มันเว้ย มันมีห้องใดว่าง
ถ้าหมอพี่น้อง หมอกำลังเพิ่นเรียบร้อยแล้ว ถ้าแต่หมอเข้ามาบาดนี้พี่น้องเอ้ย เบิ่งอากาศอ้อมๆ เลยพี่น้อง นั่งถ้าหมออยู่ตอนนี้ ครั้งแรกในโฮงหมออันแก่งกอกพี่น้อง เฮาก็ได้มาครั้งแรกมื้อนี้ กะโฮงหมอนี่บ่ เพิ่นบ่ได้อยากมาดอกพี่น้อง อันกระเป๋าดำหั่นเพิ่นว่า
หาแล้ว
แม่นบ่ ทางนั้นเป็นน้ำพี่น้อง ไปเบิ่งน้ำ บ่เคยเห็นจักเทื่อน้ำ ว่าน้ำคลองเลย ว่าน้ำคลองของอันสีนนท์บ้านนาเลยพี่น้อง ว่าน้ำพ่อบ่ น้ำบักบ่
บัก
น้ำบักพี่น้อง กว้างอีหลีว่าน้ำคลองพี่น้อง ใหญ่ๆ บ่เคยเห็นจักเทื่อพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งก่อน
น้ำปลา
ในโฮงหมอนี่ก็อยู่หม่องสูงพี่น้อง อยู่จุดสูง โอ้ ทางนั้น เออ ทางนั้นแขมได้เนาะ เอายาวทางนั้นเจ้าคือแขมอีจัก
มีน้ำมองแขมไปนะ
อันนั้นปีได้สะอางก็สะนะ
เป็นอ่างอันนี้เขาทำให้เฮาอันนี้นะ
อ่างน้ำประปาบ่
อ่างน้ำประปา อ่างน้ำที่เขา
เออ พุ่นพี่น้อง เบิ่งน้ำพี่น้อง เบิ่งน้ำ ว่าน้ำคลองพี่น้อง ใหญ่กะดอก โอ้ ใหญ่เจริญหูเจริญตาเลย
เออ ได้แค่เนาะ
แต่ละจะแค่
หากินก็ได้
ได้หากิน พอน้ำกว้างกว่านี้ต้องได้ไม่อึดและปลาเนาะ น้ำกว้างกว่านี้อึดปลาแล้ว
ปลาบ่เบี้ยบ่เบี้ย
สิลาเลยพี่น้อง สิลาไปพร้อมกันกับหมอบ้านนอกพี่น้องกับเฮานี่ละ ไว้คลิปหน้าพ้อกันพี่น้อง ถ้าเบิ่งว่า
นะพี่น้อง
สิแบบใดอีก คลิปหน้าสิประลองมาแบบใดอีกพี่น้อง
จะมันสิออกมาแบบใด
จักสิออกมาแบบใดอีกพี่น้อง แต่ว่าคลิปนี้ก็ลาส่ำนี้เด้อพี่น้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะพี่น้องเด้อ ของสีนนท์คือเก่าพี่น้อง
หมอบ้านนอกนะพี่น้อง
ไป บ๊ายบายพี่น้อง
พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง